ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับโอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาที่วัดปู่ดำ ครับสายขมังเวทนะครับผมแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บริเวณวัดของ ปู่ดำสายขมังเวทนะครับผมแนวทางของท่านจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม ครับ
กราบนมัสการปู่เด้อค่
กราบนมัสการครับปู่
อืมสาธุ
ะ ค่ะมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาตามแนวทางปู่นะคะ ก่อนอื่นก็ ถวายปัจจัย เอาใช่ยังใช่จาน
ใส่จานใส่จาน
จานเนาะค่ะ
จานใส่กะละมังบ่ใส่พานกันนี่ตัวนี้
หรือใส่พาน
เออใส่พาน
เอ
ถวาย
โอ้ใหญ่
อใส่
ปัจจัย
ดีนะน่ะ
พานไง
จ้า
เอาให้เตรียมพานนี่กันตัวพี่น้อง
ใส่พานไง
เอา
<chuckles>
ค่ะสาธุกับ
คักๆเลย
อืม
ปู่เอา
อืม
ไปทางไหนกับปู่
วางลงหั้นล่ะ
เว้ย
อืมวาง
วางลงนี้เนาะค่ะเนาะเอา
อืมใกล้ๆนี่ล่ะอืม
อ่า ซอยปูสางเนาะค่ะเนาะ
อา
ปูสางอีหยังก่อค่ะตอนนี้
ปู่พญานาคองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
อืมค่ะ
อันนี้กำลัง
คือตอนนี้มีปัจจัยละยังปู
ยัง มาเรื่อยๆ หานำศรัทธาญาติโยมนี่ล่ะ
อืม
กำลังสั่งบ่ครับ
กำลังสร้าง
อืม ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
อา
ค่ะผู้ใด
ก็คือ
กำลังดังครับ
คือบารมีเพิ่นหลาย เราสร้างผู้เดียวบ่ได้ดอก มันต้องเป็นแรงสามัคคี ผู้ใดมีศรัทธาก็ ช่วยค่าอิฐค่าปูน
ร่วมกัน
ผู้ห้าผู้สิบไป
ครับ
อืม ให้มี
ศรัทธาที่เกิดเกิดจำญาติโยม
แม่น
หลายๆคนช่วยกัน
แม่นหลายหลายคน
ค่ะ สายบุญสาย เอฟ ซี อยากร่วมสร้างกะ
อืม
โทรมาทางช่องได้เนาะค่ะเนาะ หรือบ่กะโทรเบอร์ปู่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ไว้ หลังไมค์เนาะค่ะ เบอร์โทรผู้ใดจะร่วมบุญทักเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ปู่ดำ แสนสิริจันทราเนาะค่ะปู่
อืม
คือตอนนี้ยังยังบ่ทันมีปัจจัยบ่ค่ะ
แม่น
ขาดหลายเนาะปู่เนาะ
อืม งบอยู่ประมาณแสนนี่แหละ
โอ้งบ
ประมาณแสนเหรอครับ
งบประมาณแสนหนึ่ง
อืม อืม เทิงค่าของค่าแรงเขา
อ๋อ
เพราะว่าสร้างอยู่กับบ้านเขาเจ้าก็บ่ได้เอาแพงหลาย
ครับ
เขาเจ้าก็ร่วมทำบุญนำ
ครับ
อืม
ซี้ล่ะ
องค์ใหญ่บ่ค่ะปู่
ใหญ่สูงประมาณสามเมตรกว่า
สูงสามเมตร
สูงสามเมตร
อืม แต่เฉพาะองค์ องค์ยืนเพิ่นก็สองเมตรกว่าแล้ว บัดนี้นาคสิครอบขึ้นไปอีกเดะ มันก็สิประมาณสามเมตรห้าสิบหรือสี่เมตร จากพื้นขึ้นไป
สามเมตร โอ้ก็ใหญ่เติบเลยครับอาจารย์
ตีสี่เมตรไว้นั่นล่ะ
โอ้ องค์ใหญ่เติบเลย
อืม สิสูงกว่าองค์นี้อยู่
ครับ
ได้อยู่ เฉพาะองค์เพิ่นยืนก็รูปเหมือนเพิ่นก็สองเมตรกว่าล่ะ
รูปงานเพิ่นหรอครับ
อา แล้วก็นาคครอบเพิ่นขึ้นไปอีกเดะ เป็นนาคปกครอบเพิ่นเดะ
ครับ
อืม
ประมาณสี่เมตรกว่าๆไปแล้วครับ
แม่น
ว่าสิสำเร็จได้ก็ยังปัจจัยยังราขาดหลายนะครับอาจารย์เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ปู่มาสอบถามตามแนวทางต่อนะคะเนาะ
อืม
ค่ะ อั่น ปู่นิมิตหรือยังค่ะงวดนี้
แต่ว่าก็นิมิตตั้งแต่มื้อต่องวดล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าได้ อั่น ขับรถ อั่น ของยาคูตั้งแต่อยู่วัดเก่าเพิ่นนั่นน่ะ อืม ขับไป ขับไปแล้วบัดนี้คืนที่สองมาก็ฝันว่าเพิ่นมารับอีก รถคันเก่าหั้นล่ะ
อืม
เลขรถเลาน่ะมันอิหยังเกาะ สองเจ็ดสี่หนึ่ง
สองเจ็ดสี่หนึ่ง
อา
ปู่ฝันสองคืนซ้อนเลยบ่ค่ะเนี่ย
แม่น
โอ้ นี่เป็นทะเบียนรถบ่ค่ะ
แม่น
อ้าวค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อมีโชคมีหมานได้ร่วม
อืม
ตัวใดกับปู
เฮ็ดร่วมสร้าง
สองเจ็ดสี่หนึ่ง
ทะเบียนรถเพิ่นน่ะบ่ครับ
แม่น
สอง
สองเจ็ด
สี่หนึ่ง
อืม สองเจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
สองเจ็ด
ตัดเอาเนาะ
อืม
สี่หนึ่ง
อืม
นิมิตเทื่อเดียวนี่บ่ค่ะปู่
อืม แล้วมื้อ มื้อวานก่อน มื้อก่อนวันพระน่ะ ก็นิ มานิมิตอีกฝันว่าอยู่วัดนี่คือจั่งเป็นบุญนี่แหละ บัดนี้คันได้ ได้กระรอกดอนตัวหนึ่ง ได้นกยูงตัวหนึ่ง บัดนี้ก็เลย ปู่เพิ่นว่าหยังอะ เพิ่นบอกว่าอิหยัง ห้าสาม
ห้าสาม
เออ ห้าสามนี่ คน คนแม่ออกแม่ต้นนั่งอยู่ข้างข้างบ่ได้ยินดอก แต่ว่าคล้ายคล้ายเพิ่นปิดปากเราไว้หั้นนะ
ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกเราน่ะรู้ว่าเพิ่นว่าพาให้เราเว้า ว่าเราว่าน่ะห้าสาม นั่นล่ะ อืม
อืม
แล้วก็
บัดนี้
ห้าสามจิปู
อืม แล้วก็เลขรองไว้เด้อ รองไว้ สองห้าเจ็ด เด้อ
สองห้าเจ็ดลอง
อืม นี่ล่ะมันสิมาคู่ตัวนี้ล่ะ สองห้าเจ็ด นี่ล่ะ ที่มักอยู่นี่
อืม ตัว ตัวเด่นนี่ตัวใดค่ะปู่
ตัวเด่นนี่ว่ามัก สองห้าเจ็ด กับ ห้าสาม
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ดกับห้าสาม
อืม แม่น
ค่ะ เพิ่นบอกเป็นโตเด้อเนาะปู่เนาะ
อืม แต่ว่ามัน มัน มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้ แต่ว่าโยมเขาบ่รู้จั่งซี้นะ
อืม ความรู้สึกเรา
อา
โยมบ่ได้ยินนำ
บ่ได้ยินนำ
ครับนี่แต่ปู่
อืม อืม
เพิ่นบอกปู่ออก
อืม
สองห้าเจ็ดนี่มาจั่งใดค่ะปู่
สองห้าเจ็ดนี่ นั่งอธิษฐานขอปู่อยู่ในโบสถ์ซื่อซื่อ
ครับ
อืม แต่ว่า มันสิแม่นบ่แม่นเราก็บ่รู้เนาะ ของหมู่นี้เราก็ ก็เว้าตามความเป็นจริงให้ฟังแต่ว่าคือมันมาจั่งซี้
ค่ะ
คือ คือมัก ก็คือคิดมักอยู่แล้ว
คิดมักอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
เลขห้าสามนี่ติดหูหลายเลยว่าอาจารย์
อืม แต่ว่าเลขรถเพิ่นนี่ ว่าฝันเห็นรถเพิ่นขี่สอง สองคือ สองคืนเรียงกันนี่ล่ะ อา สองเจ็ดสี่หนึ่ง สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่หนึ่งนี่ว่า
อืม
ทะเบียนรถเพิ่นติ
แม่น
เพิ่นเป็นอยู่วัดเก่าบ่ปู่
นี่วัดหลวงปู่ไสเรานี่ล่ะ
อ
โอ้ครับครับครับ
วัดอยู่ใกล้ใกล้กันนี่ล่ะ
ืม
วัดยาคูเพิ่นน่ะ กี้ก็อยู่อืม
สองเจ็ดสี่หนึ่ง
สองเจ็ดสี่หนึ่ง
แต่กี้แต่กี้ก็อยู่นำเพิ่นเนาะ
ต้องตัดเอาเนาะค่ะปู่เนาะมัน
อืม
มันก็สิได้
ก็ซื้อเลย เจ็ดสี่หนึ่งหั้นแหละ ก็
เจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
ท้ายแม่นบ่ค่ะ
แม่นท้ายมัน
เอาแต่ขายมันติครับ
อืม
อืม
เจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
เจ็ด
สองห้าเจ็ด
อืม
ห้าสามพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ทุกท่าน
มันก็คือ ก็ส่ำ ก็ส่ำเลขขึ้นแต้มลงแต้ม แม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่น
อื
อืม ก็จากห้าเป็นเจ็ด
มค่ะ
ห้าเป็นสี่ แม่นบ่ ก็คันเรามากลับมาเล่นก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าให้ เอฟ ซีตัดเลยเนาะ
ค่ะ
เออ แล้วแต่โชคไผโชคมัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม เพราะว่าเราก็บ่สามารถว่า จะมาตัวใดก็คือ
แตกคักๆเลยเนาะปู่เนาะเพราะสิมีแรงศรัทธามาสร้างองค์ดำหลายๆเนาะ
แม่นแต่ว่าก็พยายามอธิษฐานขอปู่เพิ่นนั่นล่ะ
<laughs>
อืม แนวเราก็นั่นเนาะ แนวปู่ก็บ่เล่นเลขเนาะ
แต่ว่า
ครับ
อืม <chuckles> ครับ
แจกจักสามตัวตรงนี้เนาะ
เออ
แม่นค่ะ
แล้วไว้เด้วันนี้เนาะ
ถ้าเพิ่นบ่ดลบันดาล
แต่ว่าห้าสามซื้อลอตเตอรี่ไว้พอดีมื้อนั้น
อืม
อ๋อ
เออ อันเพิ่นมาขายให้หรือแต่โตนเขาเลยซื้อช่วยเขาซื่อซื่อ
อา
ซื้อไว้พอดีห้าสาม ตัวมักนี่คือห้าสามกับสองห้าเจ็ดเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นแม่น
คันแม่นทะเบียนรถนี่ถ้า เอฟ ซี มักก็ไปเล่นไปตัดเอานะคะ
อือแม่น
เป็นแนวทางเนาะค่ะ สองห้าเจ็ดค่ะ เลขสามตัวที่ปู่เน้นมาเนาะ
สองห้าเจ็ดสองสี่หนึ่งสองห้าเจ็ดห้าสามพี่น้องเลขบ่หลายตัวครับเนาะไปตัดดินเอา
แม่นค่ะอืม
ครับ
แล้วแต่เรามัก
แม่นแล้วแต่ เอฟ ซี ท่านใดมักตัวใด
ห่าไปตำกับเลขมักเจ้าของ
ค่ะ
ครับว่าแต่ว่าเลขห้าสามนี่ติดหูหลายพี่น้อง
ค่ะ โอ
อืม
้
ไปเสร็จก็ได้ยินแต่เขาบอกเรื่องเลขตัวนี้ล่ะ
อืม
อาจารย์แหล่มักบ่ค่ะ
ผมถามว่ามักบ่ผมติดหูไหมครับ
ห้าสาม
โอ้ติดหู
ได้ยินติดหูแม่นครับกะขอบคุณเอ้ยกับนมัสการ
อืม
พระอาจารย์มาตัวพี่น้อง
<laughs> ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ผ่านบอกยังไงเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะขอบ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
อืม
สร้างปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ เป็นปู่พญานาคเนาะค่ะปู่
อืม แม่น
ค่ะคือขาดงบประมาณหลายอยู่ค่ะ สายบุญสาย เอฟ ซี ก็อยากทักหาก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ปีนี้ปีนี้ปู่ดำมาแรงเดะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าไปไสก็ได้ยินแต่ว่าปู่ดำแสงสิริจันทรา หลายหลายหม้องหลายหลายบ่อนก็กำลังสร้างรูปลักษณ์องค์เพิ่นขึ้นมา
เพิ่น เพิ่นกำลังให้โชคเนาะ
กำลังให้โชคครับปีนี้
ตั้งใจไว้หลายปีแล้วว่าสิสร้างเพิ่นนั่น
ครับ
อืม
อืมครับ
คันมันอยู่ เราก็อยู่กับจังหวะเรา
ครับ
อือ ให้เป็นทีละอย่าง ทีละอย่างไปจั่งซี้นะ
อืม
อืม ในความรู้สึกน่ะอยากปั้นแต่โดนแล้ว
ครับ ๆ
อืมครับผม
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ดำหรือปู่องค์ดำสายขมังเวทนะครับผม ครับเน้นตัวเน้นๆที่ปู่เน้นก็คือเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับห้าสามคือเด่นนะครับแล้วก็สองห้าเจ็ดนะฮะ ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ นี่นะครับเจ็ดสี่หนึ่งห้าสาม สองห้าเจ็ดนะครับผมถ้า เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับสนับสนุนรัฐบาลหยิบฉวยลอตเตอรี่นะฮะ ครับเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ จากร่วมสร้างน้ำปู่กัน